สำหรับในคลิปนี้นะคะจะเป็นเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับการขนส่งวัตถุอันตรายก๊าซและน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ในเรื่องของการขนส่งวัตถุอันตรายก๊าซและน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะจะอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติการขนส่งทางบกปี 2522 และพระราชบัญญัติการจราจรทางบกปี 2522 สำหรับเจตนารมณ์ของกฎหมายฉบับนี้นะคะเพื่อที่จะคุ้มครองการคมนาคมขนส่งทางบกให้เกิดความปลอดภัยแก่ชีวิต ร่างกายและทรัพย์สินของประชาชนส่งเสริมความปลอดภัยในระบบการขนส่งทางบกยกระดับคุณภาพบริการการขนส่งสาธารณะและป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะจากการขนส่งนะคะวัตถุอันตรายรวมไปถึงการพัฒนามาตรฐานแล้วก็การ บริหารจัดการด้านการขนส่งของประเทศไทย นิยามที่เกี่ยวข้องนะคะ คำแรกก็คือการขนส่งนะความหมายก็คือการขนส่งคนสัตว์หรือสิ่งของโดยทางบกด้วยรถนะคะการขนส่งประจำทางความหมายคือการขนส่งเพื่อสินจ้างตามเส้นทางที่คณะกรรมการกำหนด การขนส่งไม่ประจำทางความหมายคือการขนส่งเพื่อสินจ้างโดยไม่จำกัดเส้นทางแล้วก็สุดท้ายนะคะการขนส่งโดยรถขนาดเล็ก ความหมายคือการขนส่งคนหรือสิ่งของหรือคนและสิ่งของรวมกันเพื่อสินจ้างตามเส้นทางตามที่คณะกรรมการกำหนดด้วยรถนะคะที่มีน้ำหนักรถและน้ำหนักบรรทุกรวมกันไม่เกิน 4,000 กิโลกรัม ขอบเขตของการใช้บังคับใช้กฎหมายฉบับนี้นะคะก็คือ ในพระราชบัญญัติการขนส่งทางบกปี 2522 ใช้สำหรับบังคับการขนส่งคนสัตว์หรือสิ่งของโดยทางรถนะคะยกเว้น การขนส่งในลักษณะที่ไม่ได้กล่าวถึงนะคะก็คืออย่างเช่น การขนส่งรถยนต์ทหารนะคะหรือว่าการขนส่งรถยนต์ประเภทอื่นๆนะคะที่ไม่ได้เกี่ยวข้องที่อยู่ใน พระราชบัญญัติการจราจรฉบับนี้ ส่วนสาระสำคัญนะคะ ใน พระราชบัญญัติการขนส่งทางบกปี 2522 นะคะก็จะเป็นกฎหมายที่บัญญัติเพื่อควบคุมคนสัตว์สิ่งของทางบกนะคะอย่างที่ได้กล่าวไปนะคะไม่ว่าจะเป็น ตามเส้นทางเป็นประจำทางหรือว่าไม่ประจำทางนะคะ มีการกำหนด บุคคลนะคะที่จะมาบังคับใช้นะคะอย่างเช่นประกอบด้วยนะคะมีคณะกรรมการนโยบายการขนส่งทางบกนะคะประกอบด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานกรรมการนะคะมีอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเป็นกรรมการและเลขานุการของคณะกรรมการซึ่งก็จะมีการกำหนดหน้าที่เอาไว้นะคะมี กำหนดนโยบายการขนส่งทางบกระยะสั้นระยะยาวเสนอต่อคณะรัฐมนตรีมีการกำหนดนโยบายเกี่ยวกับการพัฒนาและดำเนินการสถานีขนส่งนะคะก็เสนอต่อคณะรัฐมนตรีมีการกำหนดมาตรการและแผนพัฒนาการขนส่งทางบกนะกำหนดมาตรการเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยและความสะดวกในการขนส่งทางบกเอาไว้นะคะ ส่วนแนวปฏิบัตินะคะที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายนะคะการขนส่งวัตถุอันตรายก๊าซแล้วก็น้ำมันเชื้อเพลิงนะคะอันนี้ก็คือมีการ กำหนดนะคะ แนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้องนะคะปี 2522 นะคะ ต้องมีสมุดประจำรถนะคะมี ประวัติของผู้ที่อยู่ประจำรถหรือว่ามีใบกำกับสินค้าที่ทำการขนส่งนะคะแล้วก็ต้องมีการจัดทำรายงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งนะคะแล้วก็อุบัติเหตุนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นจากการขนส่งตามหลักเกณฑ์แล้วก็วิธีการที่ได้กำหนดไว้ ต้องจัดให้มีอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือเครื่องใช้นะคะที่สามารถใช้ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินได้แล้วก็ต้องมีการปฏิบัติตามข้อกำหนดว่าด้วยความปลอดภัยของการขนส่ง นะคะมีการกำหนดแนวปฏิบัติของผู้ขับขี่รถเอาไว้นะคะเป็นแนวปฏิบัติที่สำคัญนะคะอย่างเช่นผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ประจำรถนะคะได้แก่ผู้ขับรถนะคะผู้เก็บค่าโดยสารนายตรวจแล้วก็ผู้ให้บริการตามกำหนดนะคะตามที่กฎกระทรวงกำหนดไว้จะต้องไม่เสพหรือว่าเมาสุราหรือของมึนเมาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะไม่เสพยาเสพติดให้โทษตามกฎหมายว่าด้วยยาเสพติดให้โทษ ไม่เสพวัตถุที่ออกฤทธิ์ ต่อจิตนะคะหรือว่าประสาทตามกฎหมายนะคะว่าด้วยวัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทแล้วก็ต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดว่าด้วยความปลอดภัย ในการขนส่งตามที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวงนะคะ ส่วนกฎกระทรวงความปลอดภัยในการขนส่งนะคะวัตถุอันตรายทางถนนปี 2558 นะคะก็ออกตามพระราชบัญญัติ การขนส่งทางบกปี 2522 ก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมนะคะก็มีการกำหนดนะคะว่า แนวปฏิบัติของผู้ที่ได้รับอนุญาตประกอบการขนส่งแล้วก็ผู้ได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ขับรถนะคะเพื่อให้การขนส่งวัตถุอันตรายบนถนนเนี่ยของผู้ประกอบการขนส่งนะคะทั้งในประเทศและระหว่างประเทศจะต้องเป็นไปด้วยความปลอดภัยแล้วก็เป็นไปตามข้อตกลงระหว่างประเทศด้านการขนส่งสินค้าอันตรายนะคะ ส่วนเรื่องถัดมานะคะก็จะมีประกาศนะคะอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะอย่างเช่นประกาศของกระทรวงอุตสาหกรรมเรื่องการขนส่งวัตถุอันตรายนะคะที่เกี่ยวข้องกับงานอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็มีประกาศของกระทรวงอุตสาหกรรมเรื่องการขึ้นทะเบียนภาชนะบรรจุนะคะมีการกำหนดภาชนะบรรจุที่เหมาะสมเอาไว้นะคะสำหรับวัตถุอันตรายแต่ละชนิดแต่ละประเภท